ดวงโดยรวมในวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่เกิดวัน เสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันของคุณเลย ดวงการงานของชาววันเสาร์ถือว่า มั่นคงเป็นพิเศษ และเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางรากฐานระยะยาว การทำงานวันนี้อาจจะไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความจริงจังและความรับผิดชอบหากคุณกำลังทำโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความอดทนและเวลาวันนี้และที่คุณจะเห็นความคืบหน้าแบบชัดเจน detail สุดปัง โฟกัสที่งานหลัก งานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบความเชี่ยวชาญและความอดทนจะให้ผลดีเป็นพิเศษ คุณจะมีความคิดที่เป็นระบบระเบียบ และสามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างดีเยี่ยมผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจในการตัดสินใจที่ต้องใช้ความสุขุม แต่คุณอาจต้องรับผิดชอบงานหนักกว่าคนอื่นหน่อยนะสู้ๆ ระวังความเครียดสะสม ด้วยความที่งานหนักและคุณเป็นคนจริงจังมากความเครียดจึงเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังเป็นพิเศษอาจมีความรู้สึกว่างานเยอะงานหนักจนแบกไม่ไหวหาเวลาพักเบรกบ้าง และอย่าทำงานจนลืมดูแลตัวเองการทำสมาธิหรือการออกกำลังกายจะช่วยได้มาก โอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่ดี ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มธุรกิจใหม่ลงทุนในทรัพย์สินหรือเปลี่ยนงานวันนี้ เป็นวันดีในการวางแผนและเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ เพราะพลังของวันเกิดจะช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนอย่ากลัวที่จะทำอะไรที่แตกต่างจากเดิม ถุงเงินเงินเข้าช้าแต่มั่นคง Money Flow ภาพรวม ดวงการเงินวันนี้ถือว่า เข้าสู่โหมดประหยัดและมั่นคง รายได้หลักยังคงเข้ามาตามปกติ แต่รายจ่ายก็ยังคงมีเข้ามาให้บริหารจัดการอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ช่วงที่เงินจะเข้ามาแบบฟลุกๆ แต่เป็นช่วงที่หาได้ก็ต้องเก็บเน้นความแน่นอนไว้ก่อน detail สุดปัง รายได้จากความเพียร เงินที่ได้มาวันนี้เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรง และความขยันอดทนของคุณล้วนๆใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินการเกษตร หรือการก่อสร้างจะมีข่าวดีทางการเงินเข้ามา รายจ่ายเพื่ออนาคต มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินหรือการซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุด ซึ่งเป็นรายจ่ายที่จำเป็นและเป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงในชีวิตการจ่ายหนี้สินหรือการผ่อนชำระต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ควรทำในวันนี้เพื่อเคลียร์ภาระ โชคลาภลึกลับ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคยังไม่โดดเด่นนัก แต่ถ้าจะมีโชคควรเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยยานพาหนะหรือตัวเลขเก่าๆ ที่คุณเคยใช้มานานแล้ว เน้นเสี่ยงโชคแบบรู้ลิมิต เพราะดวงวันนี้ส่งเสริมความมั่นคงไม่ใช่ความเสี่ยง หัวใจสีแดงต้องใช้เวลาพิสูจน์ Love Status ภาพรวม เรื่องความรักวันนี้ค่อนข้าง จริงจังและต้องใช้เวลา อิทธิพลของดาวเสาร์ทำให้คุณไม่ใจง่าย แต่ก็มีความคาดหวังในความสัมพันธ์ที่สูงความรักของคุณจะไม่ได้มาแบบปุ๊บปั๊บแต่จะเติบโตอย่างช้าๆแต่มั่นคง ดีเทลสุดปัง คนโสด คุณมีโอกาสเจอคนที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเข้ามาสนใจการพบปะอาจมาจากที่ทำงานงานสังคมหรือกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดและเวลาแต่การเริ่มต้นความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งเร่งรัดหรือคาดหวังความหวานแหววมากนักความจริงใจและความเสมอต้นเสมอปลายจะเป็นตัวตัดสินความสัมพันธ์นี้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงและจริงจังมีโอกาสที่จะมีการพูดคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับอนาคตเช่นการแต่งงานการสร้างครอบครัวหรือการวางแผนการเงินร่วมกันแต่ ต้องระวังเรื่องความห่างเหินทางอารมณ์คุณและคนรักอาจจะยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาให้กันจัดตารางเวลาให้ชัดเจนและพยายามเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้แก่กันเสมอ ความเครียดคือศัตรู ภาพรวม สุขภาพวันนี้ต้องเน้นเรื่องความผ่อนคลายเป็นหลักร่างกายของคุณแข็งแรงแต่ความเครียดและความหนักใจจากงานอาจส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆได้ ดีเทลสุดปัง กระดูกและข้อต่อระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับกระดูกข้อต่อหัวเข่าและกล้ามเนื้ออาจมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือเจ็บป่วยเล็กน้อยจากการใช้แรงงานหนักการนวดผ่อนคลายหรือการแช่น้ำอุ่นจะช่วยบรรเทาอาการได้ดี ระบบการย่อยอาหาร ระวังเรื่องท้องผูกลำไส้แปรปรวนหรืออาการที่เกิดจากการกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะควรเลือกทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงและดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนเพื่อรีชาร์จ อย่าหักโหมทำงานจนเกินไปการพักผ่อนที่มีคุณภาพคือยาที่ดีที่สุดสำหรับคุณในวันนี้หาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวหรือทำกิจกรรมที่ชอบแบบที่ไม่ต้องเร่งรีบ เลขมงคล Lucky Numbers ตามหลักโหราศาสตร์ไทยสำหรับดวงประจำวันและอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ให้โชค เลขเด่นประจำวัน เจ็ด แปด ศูนย์ เลขเจ็ดหมายถึงความอดทนความมั่นคงเลขแปดหมายถึงโชคลาภลึกลับเลขศูนย์หมายถึงความว่างเปล่าการเริ่มต้นใหม่การเป็นผู้สร้าง เลขรอง สี่ เก้า สีมงคลเสริมดวง สีดำสีม่วงเข้มและสีเทา เสริมความหนักแน่นอำนาจและโชคลาภลึกลับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร